สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่นะวันนี้สมใจก็จะพาเพื่อนๆมาดู ผลผลิตที่สมใจปลูกเอาไว้และกำลังจะออกเครือหรือว่าออกมาเยอะเลยจ้ะ ดูบ้านก่อนนะ นู่น ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เห็นไหม คือลักษณะบ้านที่สมใจจะทำกึ่งร้านค้า หรือ อะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะนั่นนั่นนั่น ฝ่ายนี้น่ะฝ่ายฝ่ายฝ่ายที่เพิ่งทำนะ นู่น หลังเล็กนู่นก็ของเพื่อนบ้าน ใกล้จะเสร็จแล้วแหละแต่ว่ายัง ยังติดอีก ไม่เท่าไหร่แล้ว นี่ก็เรามาอยู่ไกลๆนะ ลักษณะบ้านจะอยู่อย่างนี้ นี่นะ สวยไหม บ้านหลังนี้จะได้เป็นเรือน พักกายพักใจของสมใจ หรือของอีกหลายๆคนไหมก็มาดูกันต่อไปนะ ชีวิตสมใจน่ะเดินทางมานานมาก นานนะ หกสิบปีขวาเข้าไปแล้ว หกสิบกว่าปี ก็คงจะไม่มีอะไร ต้องให้สมใจเคร่งเครียดอีกแล้วแหละ เพราะต่อสู้มาทั้งชีวิตนะ ทีนี้สมใจก็จะอยู่แบบ ไม่ต้องอะไรเยอะแล้วเพราะสังขารก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะมันถึงเวลา เวลาถ้ามันล่วงเลยไปมันก็ ทำให้เราทำไม่ได้นะงาน อะไรมันสึกหรอไปไปมาก ผลิตผลที่เราอุตส่าห์ทำมา ชื่นใจไหมจ๊ะเพื่อนๆ สมใจชื่นใจมากนะ เห็นไหม กว่าจะได้แบบนี้นะ ทุกวันนี้นะเพื่อนๆเข้ามาเขาก็ถามว่า จะทำอะไร จะปลูกทำไมใหญ่โตนัก เขาก็ไม่ได้เรียนรู้หรอกนะว่าบ้านถ้าว่าอยู่ไปอยู่ไปมันจะผุ หรือว่ามันจะอะไรนะ เขาไม่ได้เรียนรู้ แต่สมใจนะเรียนเราจะต้องเรียนรู้นะ ไม่ใช่ว่าบ้านผุบ้านพังแล้วก็จะต้องอยู่ไปแบบนั้น จนว่าหมดวาระสุดท้ายของเรา แล้วคนรุ่นต่อไปล่ะทำยังไง เมื่อเหตุการณ์กระชั้นชิดคนรุ่นต่อไปไม่มีทางเลือก หรือเขาไม่เลือก ก็คือ ขายเท่านั้นเอง เห็นไหม น้องแมวก็ออกมาเดินเล่นกับสมใจนะ นี่ก็คือเพื่อนเพื่อนร่วมโลกของเรา น่ารักกันไหม นนเห็นไหม แต่ละตัว หลังจากที่ว่าเราเลี้ยงลูก มาได้ระยะหนึ่ง เราก็ต้องอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะ คือมันสบายใจดี นั่นเห็นไหม ก็เล่นกันปุกปักปุกปักเลย เห็นไหม เล่นกันปุกปักปุกปักเลย จะพาเพื่อนๆมาชมนะ นี่ก็ความสำเร็จที่ใกล้จะสำเร็จนะ บางส่วนก็สำเร็จไปแล้ว เห็นไหม สมใจภูมิใจมาก เพราะกว่าจะได้ขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่ง่ายเลย นี่ก็เป็นกองทรายที่จะต้องเอาเข้าไปในโรงนะ เพราะว่าจะต้องปรับพื้นให้ดี เทพื้น พื้นตรงนี้นะ จะเป็นทางที่ สมใจจะทำร้าน อาจจะได้เป็นร้านค้า หรือจะได้เป็นที่เก็บน้ำเก็บอาหารแห้งของสมใจ นะ ตรงนี้คือสมใจชอบความเป็นสัดส่วนนะ อันไหนเป็นโรงครัว อันไหนเป็นที่เก็บ อันไหนเป็นที่ขาย ตรงนี้ถ้าว่าสมใจมีความแข็งแรงพอ มันก็อาจจะได้เป็นที่ขายของนะ จะตั้งเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆ ทำก๋วยเตี๋ยว ทำข้าวผัด หรือทำขาย อาหารสดอาหารแห้ง นี่นะ ตรงนี้นะ จะยาวมากจะตั้งโต๊ะเลยนะ ตรงนี้นะ ถ้าทำ ถ้าสมใจมีความสามารถพอนะ หรือเหตุการณ์มันจะ มาถึงให้สมใจได้ขายของ มันก็ต้องดูบรรยากาศด้วยนะ ว่า ถ้าเราทำของเข้าไปแล้วเนี่ย เศรษฐกิจยุคนี้ ใครจะเข้ามาร่วม ซื้อร่วมร่วมขายกับเรา เพราะสมใจก็ตั้งใจว่าจะไม่เอากำไรเยอะนะ เพราะจะทำแบบพอได้อยู่พอได้ไป นี่นะ มันก็เป็นของที่เหลือนะเพื่อนๆ อันที่จริงอะ่ะ สมใจจะต่อหน้าบ้านนะ หลังคานี้มันเป็นหลังคากระเบื้อง แต่ถ้าของมันเหลือเป็นแผ่น พี ยู โฟมแบบนี้นะ สมใจก็เลยจัดลดระดับลงมา อยู่ข้างครัวซะเลย นี่นะ เขาก็เริ่มเทคานแล้วแหละ เทคาน วันนี้เขาก็คงจะมาปรับ เขาเรียกปรับ ปรับพื้นนะ ปรับพื้นแล้วเขาก็จะ เทพื้นปูกระเบื้อง ตรงนี้เป็นประตูครัว ที่จะเปิดออกข้างนอก ก็ไม่เป็นไรนะ ครัวจะร่มรื่นดี แล้วสมใจก็จะใส่ข้างนอกอีกอันหนึ่ง นี่ตรงข้างๆเนี่ย สมใจจะใส่ เขาเรียกอะไรนะ ลวด ลวดที่มันเป็น เขาเรียกลวด ลวดอะไรก็ไม่รู้นะ ค่อยดูกัน สมใจก็เรียกไม่ถูก จะไม่กั้นทั้งหมดนะ เพราะสมใจต้องการความโล่งโปร่งสบาย นี่นะคาน ก็พาเพื่อนๆมาดูนะ ว่า ความสำเร็จของชาวสวนชาวไร่ มันจะเกิดขึ้นไหม ถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆนะ ความตั้งใจจริงๆ ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆ ไม่เกิดนะเพื่อนๆ เพราะมันต้องลง ลงทั้งกำลังใจกำลังกาย กำลังทรัพย์สิน แต่ถ้าว่า มันไม่สำเร็จ มันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยให้เรา ให้บริวารของเรานะ อันนี้ก็ข้างหลัง ที่สมใจมานั่งขุด นั่งให้พ่อบ้านก่อ กำแพงขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนเลย เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ย มันจะเข้าไปข้างหลังบ้านนี่เห็นไหม ก็เรียบร้อยนะ เวลาฝนตกนะน้ำจะไหลแรงมากนะ ไปออกข้างล่างเลยลง ไหลลงไหลลงนะ ท่อน้ำจะเยอะมาก เพราะมีห้องน้ำสามห้องเลย แล้วก็ อ่างล้างน่งล้างหน้าก็จะอยู่ในนี้ ก๊อกน้ำก๊อกล้างชาม จะอยู่ในนี้หมดเลยนะ เต็มเป็นแถวหมดเลยนะ ฝีมือสมใจบ้างช่างบ้างปะปนกันไป เพราะช่างก็งานเยอะ อันนี้ก็ให้ดูพอเป็นสังเกตรอบบริเวณบ้านของสมใจนะ ว่าการทำงานแต่ละอย่าง มันไม่ง่าย บางครั้งเราก็ต้องลงแรงเองนะ เพราะช่างก็ช้า ส่วนข้างบนนั่นสมใจก็ฉีดยาหญ้าไปแล้วนะ เอาต้นขนุนต้นมะกรูด จำปาขึ้นไปปลูกอีกแล้ว เพราะว่าสมใจอยากจะ ให้ แผ่นดินนี้น่ะ เป็นแผ่นดินทองนะ มีอยากจะกินอะไรก็ให้มันมีทุกอย่างเลย ก็เอาพอไปสังเกตไว้ค่อยพาพาเพื่อนๆไปดู หลายต้นนะ อย่างเงี้ยก็คือบริเวณบ้านที่สมใจปั้มทำนะ เห็นไหม ความสำเร็จของสมใจ หรือเพื่อนๆว่ายังไงจ๊ะ เสานี่ไม่ต้องนับนะว่ากี่ต้น ก็นับไปเลยนะ แถวละห้าต้นนะ สมใจจะนับให้ฟัง ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าต้นจ้ะ สามห้าสามสิบห้าสามสิบแปดต้นนะ เสาทั้งหมดสามสิบแปดต้นคือเป็นเสา อีกสามต้นน่ะเป็นเสาเขาเรียก เสาที่ว่าต่อเอาไว้ค้ำเอาไว้แต่มันก็ต้องนับนะ เพราะว่าสมใจว่ามีเสา เดิมอยู่แล้วเราอย่าไปตัดออก มันจะได้แข็งแรงแข็งแรงเวลาลมพัดนะมันจะได้ไม่สั่นไม่ไหวถ้าไปตัดออกก็คือเสียดายเสาก็ต้องตัดทิ้งก็ต้องจ้างช่างตัดอีก ก็เอาค้ำค้ำไว้เลยไม่เป็นไร อืม หอบเลยนะเพื่อนๆเดินเท่านี้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะ ไลน์นี้สมใจก็ พาเพื่อนๆมาชม ทุกอย่างรอบบ้านของสมใจนะ น้องแมวก็จะเดินกับสมใจ ก็เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะ ก็จะต้องค่อยๆสอนเขาเพราะเขาบางครั้งเขาก็จะสกปรก ถ้าเขาสกปรกเราก็ต้องสอนเขานะ นี่ ถ้าเราสอนเขาเวลากินเสร็จแล้วก็ให้เขาออกนอกบ้านนะนี่ต้องแถมอีกนิดนึงนะ ถ้าไม่งั้นเขาจะอึ จะฉี่ในบ้านมันไม่น่ารัก เราต้องค่อยๆสอนเขาไป เพื่อให้เขาได้น่ารักในอนาคตต่อไปนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมผลงานการรีโนเวทบ้านของสมใจในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้า